มาพอดีเลยพี่ เนี่ยตั้งๆมาตอกว่านี่ ครับจังหวะเราตั้งๆไม่อยู่ประตูเนี่ย
เปิดประตูหน้าได้เลย เปิดบ้างเปิด
เปิดประตูหน้าเลย
เอาบนที่บนเอา เอาอยู่ไหน
นี่มานั่ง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 นี่ นี่หัวมัน
จะชิดแห้งไหน
ครับ ไปกล้องไป
เดี๋ยวไปข้างหลังเรามาเนี่ย อ๋อมันเข้าไปในรถเลยเปิดประตูแล้วหมดว่าเรีย
เปิดสองฟังเลย
พูดกันนี่ละ
มานี่มานี่ครับจับตรงนี้แม่ โอ้ยคาซี น้ำกันมันอยู่คนเนาะ
คว้าง
พอไป
ดอกคนดอก คว้างไว้
ว่าเรางูเข้าตัวซ้ำเหนียวใช่ไหมมันยัง
เดี๋ยวไป
กระสอบ
เอาไปใกล้ๆทะเบียนรถนะ
พอดีก็เลยสิกลับบ้าน บ้านอยู่นี่อยู่หนองบัวเนี่ย ไปหนองบัวนี่พอดีขี่มารถนี่บ้านนี้ มันออกจาก เบาะหลัง
อ่า
มันเลื่อยขา
อ่า
ก็เลยสงสัยว่าเอายังเขาเลื่อยแล้วเนี่ยผมเลยเห็นเป็นงูว่าเป็นงูเขาพอตะมูแล้วเหรอตีรถเขาว่ากับปั๊มมันเลยครับ
อ่า อ๋อ
แต่นี่แค่นั้นล่ะก็เลยบอกว่าเอาโทรหามูลนิธินะมันช่วยจับ
อ๋อตอนเขาขี่รถไปงูมันเลื้อยอยู่เบาะหลังบ่ครับ
ครับ
เป็นติดขาผู้ใด
ติดขายาย
อ๋อติดขา
ติดขายายมันเลื่อยเลื่อยผ่านนะเลื่อยผ่านก็เลยว่าเป็นงูก็เลย
อ๋อ
เลี้ยวรถเข้ามา หามูลนิธิด้วยอะไร